ย
ให้ใบอะไร ดู ดู ดู
เอา แล้วแต่จะคิด แล้วแต่จะคิด
เขาไปแล้วนะ
โอ้ย ชนจากข้างหลังอะ ชัดเจน
จะให้ใบ
ดูลูกโทษ ลูกโทษก่อน
ให้ใบอะไรวะ เฮ้ย มันเหลือเวลาอีกเยอะว่ะ
ชัดเจน ลูกนี้ชัดเจน ลูกนี้ชัดเจน
ใบแดงไป
เฮ้ย
เออ มันชัดเจน
บอกแล้วลูกที่สองมันน่าเสีย บักสารัต บักผีปอบ
มา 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 มา
อีลูกสองมันน่าเสีย พี่ต๋องอะ
มันเสมอได้นะบอลน่ะ ถ้าลูกสองบ่เสีย
เฮ้ย เข้าแล้วเว้ย
เออ
เอา เอา ลุ้น ลุ้น
กัปตันอุ้ม
เฮ้ย ถ้ามึงยิงไม่เข้านะกู
ประตูต่อ 2 หรือเปล่านะ คนไทยทั่วประเทศลุ้นไปพร้อมๆ กัน
ถ้ายิงไม่เข้าไม่ต้อง
เอา เฮ้ย เย้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มา มา
เฮ้ย เข้าแล้ว
10 นาที 10 นาที มึงเอาให้ได้
เออ
บุก
ทำได้ครับ ทำได้
10 นาทีมึงบุกเลย
เออ
ไอ้เมื่อกี้มันยังไม่ได้ใบเหลืองใบแดงอะไรเลยนะ
คืนชีพกันอีกครั้ง
เอา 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 ยังมีโอกาส ยังมีโอกาส
มันบ่น่าเสียลูกสองอ่ะ พี่ต๋อง
เฮ้ย พี่ลอง เดี๋ยวเป็นไร เดี๋ยวลองดู
เอา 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 สู้ สู้
ไปได้อยู่ข้างหน้าวะ
โอ้โห แม่งยิงแบบ